ฮะ เดินมาอย่างเท่เลยกู เอาละฉันพร้อมจะสู้กับแกแล้ว <laughs> แกแน่ใจนะไอ้มดง่ามว่าแกจะมาสู้กับฉันเนี่ยนะ บอกไว้ก่อนฉันนี่โหดนะเว้ย ฮ่าฮ่า เอาละ มา ไอ้หนุ่มชุดแดงสิงห์ขนองนาข้าไอ้มดง่ามกามทบปวกข้ากูนี่วิ่งก่อนเลย
ใคร ปองแปงกูยา
ชุบสิมึงเอาละไอ้
นี่นี่
อืม ต่อย
เออติดตีน
ไล่เด้อคิด มาไม่ได้แดกกูหรอกมึงอะ จะมาเตะใครกู เอาละขานชื่ออีกรอบ นี่กูหลบได้
เอาตีนไป
กูหลบได้
หน่อยมัดนี่
หมัด หมัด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 
เฮ้ยเจอเจอนี่
นี่ทุ่ม
มึงมาอยู่กับกูเฮ้ย
อ่ะเออ ขอกูขอกู ปล่อยปล่อยปล่อยสัตว์หายใจไม่ออก
อืมอ่ะ
เออ ว้า ช็อตเด็ดจ้า
เออเออแห
โอ้ยสัตว์ไม่ได้แก้แค้นเลยกู
ม เฮ้อ
ไม้สวนทวารมึงมีมึงมีของเล่นเหรอ่
เมื่อ นี กูเอาบ้างสิวะนี
มาเลยมึง เอ้ย่เอ้ามึงก็มีดาบสวนตูดเหรอ
สวนไข่เลยทีเดียว
น
นี่
ี่
นี่
เฮ้ย Star Wars ภาคไหนวะเนี่ยไม่ใช่
เฮ้ย
Star Wars ครับ
เฮ้ย เอออืม
เยอะ เอาละนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
นี่จบจากมึงจบจากไหนวะน่ะโอ้ว้าเอา
คณะเชิญยิ้มเชิญยิ้มครับ อือหือโอ้ยเจ็บตีน
สมน้ำหน้า โอ้ ไอ้โง่เอ้ย
โอ้ ย
นี่เออ
เออเออ
นี่เสียบ
เออ
สวนท้องกันเลยทีเดียวไม่สวนละตูด
เออเออ
นี
เออ่ เออ
และสุดท้ายกูก็คือพระเอก
เออ มึง มึง มึง
พระเอกต้องหันหลังให้กับ
มึง ยังไม่ชนะกูหรอก
ระเบิด นี่คิดว่าเป็นพระเอกหรือไง
เออ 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 เออฝากลูกเมียกูด้วย
แอะ จบเถอะครับดีเหมือนกัน